เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะทำงี้ได้ด้วยเหรอวะ ฉันไม่สบายอยู่บนเรือเว้ย ฉันก็หลับไป พอเรือออกเท่านั้นแหละแก ชาวอียิปต์ก็คือพายเรือตามมาเลย และแกดูเรือไม่มีเครื่องยนต์ คือพายมาทันได้ยังไงก่อน นี่มันกลางทะเลนะสาว ฉันนอนสมไข้อยู่กับมาแล้ว one dollar one dollar แกเชื่อปะเขาพูด one dollar เป็นชั่วโมงจนฉันแบบตื่นก็ได้วะอะไรวะหนึ่งดอลลาร์ขอดูหน่อย นี่สินะวิธีขายของ ฉันก็แอบดูอยู่หลังม่านเว้ยเพราะกลัวสบตาเดี๋ยวแม่งมันล็อกสายตาแล้วมันหนีไม่ได้อะ แล้วมันก็เห็นฉันฉันรูดม่านปิด แล้วแกดาดฟ้าเรือมีคนซื้อว่ะ เป็นคนจีนเว้ย เอาเซแขกกับจีนใครจะชนะศึกนี้สูสีมากแกขนาดฉันแต่งหน้าทำผมเสร็จเขายังต่อราคากันไม่เสร็จเลยแก
Just buy it uh, this morning, three dollars.
คือคนจีนก็แบบเฮ้ยหนึ่งเหรียญหรอหนึ่งเหรียญก็ซื้อดิ พอจะซื้อจริงชาวอียิปต์บอกอ๋อหนึ่งเหรียญนี่แค่ค่ามองจริง ๆ แล้วสิบเหรียญเฮ้ยสิบเท่าอะไรไปแก ของเนี่ยไม่เท่าไหร่แต่มันสนุกตอนซื้อเว้ยตอนเลือกของก็โยนไปโยนมาอาจจะเลือกได้ก็เมื่อยแขนพอดี ตอนจ่ายก็ยัดเงินเข้าไปกับของที่ไม่เอาแล้วก็โยนลงไปเลยจ้า ให้ทายว่าจากสิบเหรียญเหลือกี่เหรียญ